ตัวเท่านี้แหละ
ตัวเท่านี้เนาะแต่เราไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะคุณยายว่าเป็นโรคอะไรครับ
เป็นโรคหยังบ่ฮู้เลย
แต่สมัยนะก็ไม่ให้ถือโบราณเนาะ
เมื่อกี้เขาเลี้ยงอยู่พุ่น
โบราณเขาว่าเป็นโรค
เขาว่ามีของทำ
มีของทำ
ผิดของ
เขาผิดของเขาว่าเขาไม่เอาคนเขาเอาวัวนะเขาถ้าคนไหนเลี้ยงวัวไม่แผ่ไม่ออกมันก็จะ3 ปี2 ตัวอย่างนี้
ครับผม
ถ้าคนไหนเลี้ยงดีเลี้ยงแผ่คือเป็นกับวาสนาของเรามันจะออกทุกปี
โอ้
ถ้าถึง3 เดือนปุ๊บ มันก็จะ
ผสมติดอ๋อ
ขึ้นสัตว์แล้ว
สวัสดีครับคุณยาย ที่นี่ที่ไหนครับ
มันโคก
บ้านโคกตำบล
ตำบลประดู
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณยายชื่ออะไรครับ
<laughs> นางตุ่นเกตแก้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับอันนี้คือวัวของคุณยายนะผู้ชมครับเป็นวัวไทยบ้านเลย
ค่ะ
ทำไมถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้คุณยาย
ก็ พ่อแม่แบ่งมาให้มา คนละ
อ๋อ
ลูกมีกี่คนก็ให้คนละตัวละตัวละตัวก็ดูใครดูมัน
คือวัวมรดกเริ่มต้นที่1ตัว
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลากี่ปีถึงได้มีวัวเยอะขนาดนี้ครับ
ก็ ถ้าปีแรกมันจะออกตัวเมียใช่ไหม
ครับผม
ถ้าตัวแรกมันออกตัวเมียก็ ปี2 ปีต่อไปมันก็จะออก2แม่มันก็จะได้เยอะไปเรื่อยๆมันก็ค่อยขึ้นค่อยขึ้นไปเรื่อยๆไม่
เยอะขึ้นไปเรื่อยๆครับผม คือไม่เคยได้ซื้อวัวมาเลี้ยงเนาะเป็นวัวมรดกหมดเลยครับผมแล้วทำไมถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับมันมีข้อดีอะไรบ้างวัวอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เลี้ยงง่ายนี่แหละ
เลี้ยงง่าย
ก็ดูแลให้กิน ไม่ต้องเยอะมากก็มันเขาก็ไม่ผอม
ไม่ผอม ที่คุณป้าบอกนะว่ามันดูแลง่ายไม่ค่อยผอม ให้ลูกดีไหมครับพวกนี้
ก็ มันเป็นกับคนให้ลูกดีนะมีทุกปีถ้าคนไหนเลี้ยงวัวไม่แผ่ไม่ออกมันก็จะ3 ปี2 ตัวอย่างนี้
ครับผม
ถ้าคนไหนเลี้ยงดีเลี้ยงแผ่คือเป็นกับวาสนาของเรามันจะออกทุกปี
โอ้
ถ้าถึง3 เดือนปุ๊บ มันก็จะ
ผสมติดอ๋อคำว่าแผ่นี่คืออะไรคุณยาย
ขึ้นสัตว์แล้ว อ่ะมันก็ออกเยอะไง
อ๋อครับผม
เขา
คือวัวที่นี่นะผู้ชมครับไม่ได้กินหัวอาหารเลย
ไม่
คุณยายให้กินอะไรบ้าง
กินฟางกับหญ้า
ฟางไก่หญ้า
ก็ตื่นเช้ามาก็ออกไปเลี้ยงก็ให้เขากินน้ำ
ให้กินน้ำ
เป็นเวลา
ตอนเช้าปล่อยเลย
ตอนเช้าปล่อยเลย4 โมงก็ไปถึงสระก็กินน้ำ
ครับผม
พอบ่าย 2ก็กินน้ำแล้วกลับมาคอกก็เอาน้ำให้กินในนี้
ก็เข้าคอกแค่นี้
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรเสริมเลย
ไม่
แล้วมันอ้วนหรือผอมครับวัวของเราเนี่ย
มันแค่นี้มันก็พอใจแล้วไม่ต้องเอาเยอะ
แค่นี้ก็พอใจแล้วทำไมถึงว่างั้นคุณยาย
เอาก็อ้วนแค่นี้มันจะอ้วนเยอะกันกว่านี้ได้ยังไงก็ตัวมันเล็ก
อ๋อครับผม ไอ้วัวสายพันธุ์นี้ขายง่ายไหม
<laughs> มันก็ขายง่ายมันไม่แพงสูงสุดก็12,000 13,000แค่นี้
12,000 13,000
ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแล้วก็มันจะได้ถึง20,000เหมือนกัน
ครับผม เคยขายได้ราคาสูงเหมือนกันวัวพวกนี้
ได้
วัวอย่างอื่นอาจจะถูกอาจจะต่ำแต่วัวนี้ราคาเสมอเลยไม่ค่อยได้ขึ้นได้ลง
แต่หมื่นกว่าได้แต่หมื่นนะไม่ต่ำหรอก
อ๋อ ครับผม
มั่ง
ก็คือวัวที่นี่นะผู้ชมครับตาย4ตัว ตายโดยไม่ทราบสาเหตุอาการเป็นยังไงบ้างครับคุณตา
มันอยู่เฉยๆมันก็
มันสักตายเองมันเลย
มันไม่ได้กัดอะไร
เออ
มันเป็นบ้า
มีตัวงัวแม่ได้ตาย
มันเหมือนกับมันเป็นบ้าเหมือนหมาบ้าอะไรอย่างนี้มันก็วิ่งไปวิ่งมามันก็ล้มลงมันก็ชักตาย
แน่แน่ ลม
ไม่ได้ป่วย
บ่
ไม่
บ่ได้ป่วยเลยมันตาย
กินหญ้าปกติได้ปกติ
เออก็เลี้ยงธรรมดาญี่ปุ่น
เพียงแค่ว่ามันวิ่งไปวิ่งมา
เออ
แล้วยังไงต่อครับทีนี้
ก็มันล้มมันชักลงมันก็ตาย
มันก็สักตายเลยสิ
4ตัว
เออ ตายที่ตัวแม่เด้
ตายก็คือตัวแม่ทั้งนั้นเลย
เออ
ผู้ชมครับ
แม่สาวแหละมันรุ่น
ตัวเท่านี้แหละ
ตัวเท่านี้เนาะแต่เราไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะ คุณยายว่าเป็นโรคอะไรครับ
เป็นโรคหยังบ่ฮู้เลยแหละ
แต่สมัยนะก็ไม่ให้ถือโบราณเนาะ
เมื่อกี้เขาเลี้ยงอยู่พุ่นเขา
โบราณเขาว่าเป็นโรค
เขาว่ามีของทำ
มีของทำ
ผิดของ
เขาผิดของเขาว่าเขาไม่เอาคนเขาเอาวัวนะก็ว่าถ้าเอาวัวก็เอาสี่ตัวนี้ไปก็พอนะพอแล้ว ว่าถ้าไม่เอา
เขาเอาคน
ก็ดีที่ไม่เอาคน
คันเอาคนก็ตาย
ครับผม
ก็ว่าอย่างนี้ก็เลยขอขมาเขาก็เลย
เขาเอางัว
โอ้เป็นความเชื่อเลยเนาะ
เอาเสีย
เป็นความเชื่อของโบราณ
ซักเอาซักเอาเลยแล้ว
คาตาเลย4ตัวอาการเดียวกันก็คือวิ่งไปวิ่งไปวิ่งมา
มันก็ตายมาเรื่อยๆตายมา
วันนี้ตายตัวหนึ่งพรุ่งนี้ตัวหนึ่งเป็นอย่างนี้
มะรืน
ก็เอามาฝังสวนพุ่น
ติดกันเลย
ฝังแถวนี้แหละฝังเด้
ฝังทิ้งเลย
บ่มีคนกล้ากิน
ฝังทิ้งเลย
นะผู้ชมครับ
ไม่
ฮะ
ได้
มันมีคนกล้ากินดอก
เอาไปให้ใครกินหรือไม่ได้ขายให้
คนก็บ่กล้ากิน
พ่อค้า เอาไป
อ๋อ
ถมทิ้งเลย
ครับผม
แต่ก็กินเยอะเว้นเป็นอย่างโรงเรียนมันก็เอาไปขายพร้อม แบบงวนเป็นแบบ สมบูรณ์แบบมันสักตายเองบ่ได้ป่วย
มีแต่อ้วนๆอย่างนี้แหละ
อ๋อก็คือวัวอ้วนๆเลย
ตัวงัวแม่
ก็อ้วนอย่างนี้ไม่มีผอมเลย
แม่สาวแล้วมัก
ครับผมอุดมสมบูรณ์ด้วย
ซักเอาซักเอา
ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยเนาะ
เหมือนกับเราที่เหมือนกับความเชื่อ
ครับผม
ของเราว่า เหมือนกับว่าไปทุ่งนาใช่ไหม เราไปทำไร่ไถนาแล้วก็บางที เราก็ต้องมีการ พูดว่าด่ากันอะไรบ้าง
ครับผม
มันกระทบกระทั่งเขาก็ได้ยินเขาก็ว่า ไม่เกรงใจเขา
อ๋อ ก็คือไปไหนให้รู้จักสัมมาคารวะเนาะใช้คำพูดนี้เนาะเป็นการตักเตือน ให้วัวตายไป4ตัวเลยผู้ชมครับไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเนาะมันไม่คงไม่มี
มันตายไปแล้วอะ
มันคงไม่มีเหตุการณ์ที่มันจะทำให้วัวตายได้4ตัวต่อเนื่องกันเนาะ วันต่อวันเลยใช่ไหมคุณยาย โดยที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรเนาะ ครับผม ตอนที่ตายนี่คิดว่ามันเป็นโรคอะไรคุณยาย
ไม่ก็คิดว่าเป็นป้ามั้งมาหมากัดมั้งหมากัดทำไมกัดทุกตัวแท้ว่ะ แต่พออยู่ไปอยู่มาเพื่อนก็ว่าทำไมตายเยอะแท้ไปดูสิ
ครับผม
ก็ไปดูเขา หมอ ทำเขาว่า เอ้ยมึงทำผิดมึงไปนาก็ด่าแต่กัน
อ๋อ
ถ้าด่ากันก็ขอโทษนะ
ครับผมโอเคครับผู้ชมครับอันนี้เป็นเคสแล้วกันเนาะเป็นกรณีศึกษานะผู้ชมครับอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้นะคุณยายเนาะ
ไม่รู้หรอก
แต่ว่าเราก็เจอมากับตัวเราก็จะ
เราก็เชื่อถ้าเราไม่เชื่อเราก็เชื่อแหละ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าเขาทำของเราแล้วนี่
เราเห็นกับตาแล้วเนาะว่าวัว4ตัวตายโดยไม่มีเหตุผลนะคุณยายเนาะมันชักๆแล้วมันก็ ตายไปเลย
มันอย่างนี้แหละมันอยู่อย่างนี้แหละมันชัก
แล้วได้ให้หมอมาดูไหมครับ
มาดูเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
อ๋อยังหาสาเหตุไม่ได้ด้วยโอ้
หมอเขาก็ไม่รู้
ครับผม อันนี้คือฟางที่จะให้วัว วัวที่นี่ให้กินฟางแล้วก็หญ้าแค่นั้นนะคุณยายเนาะ หัวอาหารไม่เคยได้กิน
ไม่หรอก
แล้วมันมีไม่สบายบ้างไหมครับวัวที่นี่
ก็พอมีบ้าง พอถึงเดี๋ยวฝนตกมันจะมีจะเปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอะไรมันก็ จะขี้บ้าง
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ถ้ากินยาอ่อนมากๆมันจะขี้
อ๋อก็คือถ้าวัวกินหญ้าอ่อนๆนี่ขี้จะเหลวแล้วคุณยายแก้ไขยังไงครับ
ก็บางทีก็ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวพอนั่นก็ฝนมันหยุดตกมัน หญ้ามันแก่แล้วก็
อ๋อ
กินมันก็หาย
ก็คือถ้าเกิดว่าวัวควายถ้ามันขี้เหลวก็คือกินหญ้าอ่อนเราก็รอให้กินหญ้าแก่ๆมันก็จะดีขึ้น
จ้ะ
ครับผม อันนี้คือขี้วัว เอาไปทำอะไรครับคุณยาย
เอาไว้ไปใส่ข้าว
ไปใส่ข้าว แสดงว่าเลี้ยงวัวนอกจากจะได้วัวแล้วก็ยังได้ขี้วัวด้วย แล้วผสมอะไรบ้างครับขี้วัวนี่
ไม่ได้ผสมอะไรคือโกยออกมาไว้เฉยๆ
อ๋อแล้ว
แล้วก็ตักใส่ถุงแล้วก็เอาไปไว้
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลย
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับสังเกตว่าเมื่อกี้คุณยายผูกวัวไว้เกือบทุกตัวเลย
ไม่ผูกสองตัว
ทำไมต้องผูกครับคุณยาย
มันชนตัวเล็กๆ
อ๋ออย่างนั้นอีก
ถ้าไม่ผูกแม่ตัวนั้นมันก็มันชนตัวลูกตัวอื่น
เคยมีปัญหาแล้ว
มันไม่มีปัญหาหรอกถ้าชนปุ๊บลูกมันก็จะดัน
คุณยายครับตั้งแต่เลี้ยงมานี่ มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
ก็มีนะ บางวันเรามีธุระจะไปเราก็ไปไม่ได้
ครับผม
ก็เราคิดว่าขายทิ้งซะบ่พอ
อ๋อ แล้วทำไมไม่ได้ขายครับทั้งนั้น
ก็ อยู่ไปอยู่มาก็ แล้วขายทิ้งแล้ววันหลังเราจะทำอะไร
ก็คือถ้าเกิดว่าขายทิ้งแล้วเราก็จะไม่มีวัวเลี้ยง
เราจะมีงานทำแล้วจะทำอะไรจะนั่งอยู่บ้านเฉย
อ๋อก็คืออย่างน้อยก็ได้เลี้ยงเนาะคุณยายเนาะ
ๆอย่างน้อยเราก็มีงานทำ
ครับผม
ต่อไปมันออกลูกอย่างเงี้ย พอเราไม่มีเงินเราก็จะได้ว่าโอ้ตัวนั้นมันพอ
ขายแล้ว
ได้มันพอได้ละมั้ง
อ๋อ ครับผมแล้ว
ก็พอได้ถ้าอยู่เฉยๆมันจะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับคุณยาย
นั่น
แล้วราคาวัวตกต่ำอย่างเงี้ยรู้สึกเดือดร้อนกับเราไหม
ไม่เพราะไม่ยังไม่ขาย
อ๋อยังไม่ขาย
ก็มีแต่ตัวเมียเอาไว้ให้มันออกก่อน
แล้ววัวที่นี่หลักๆนี่ผสมตัวหรือผสมหลอดครับ
นี่แล้วแต่มันไปผสมที่ไหนกับเรื่องของมัน
ธรรมชาติเลยอ๋อเราไม่ได้เอาพ่อพันธุ์มาทับ
ไม่กล้าทับหรอกเพราะว่าพ่อพันธุ์เขามีแต่ใหญ่ๆใครจะห้ากล้าทับอันนี้เห็นไหมตัว
อ๋อวัวเราตัวเล็กเนาะคุณยายเนาะ
ตัวเล็ก
แสดงว่าอันนี้ก็ผสมธรรมชาติเลยให้ลูกทุกปีไหมครับ
ก็เนี่ยปีที่แล้วก็เนี่ยขาวๆเนี่ย ปีก็
ครับผม
เพื่อนกับตัวขาวๆนี่ก็ลูกสาวมันเป็นตัวผู้ลูกสาวเขาขายไปแล้ว
ครับคือชาวบ้านเราเนาะเวลาไม่มีเงินเนี่ยลำบากจริงๆเนาะ คือจะไปยืมใครก็ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าเราไม่มีของ
ใช่ไหมครับคุณยาย
ใช่
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่คุณยายยังเลี้ยงวัวอยู่เพราะอะไรคุณยาย
ถ้าเราไม่มีอะไรเลยน่ะไปยืมใครเขาก็จะให้
อืม
เขาก็จะไม่ให้
ครับผม
เพราะว่าเขายืมแล้ว
ไม่มีอะไรไปรับประกันเขาถูกต้องไหมครับ
ถ้าพูดว่ายืมแล้ว มีคนอีกข้างๆ มึงจะให้มันเด้อให้แล้วมันจะเอาอะไรให้เนี่ย
อืม ครับผม มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสังคมเราเนาะแต่ถ้าเรามีวัวมีอะไรมันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เขาจะให้ยืมหรือเราคิดว่าอนาคตเราจะขายตัวนี้ให้เขาถูกต้องไหม
ใช่ อืม อืม
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับฉะนั้นชาวบ้านเราที่เลี้ยงวัวเนี่ยหนึ่งก็คืออยากมีอาชีพสองก็คืออยากมีรายได้
อืม
หลักๆนะคุณยายเนาะ
ถ้าเราไม่มีจริงๆก็ได้แต่เขานี่แหละช่วย
ครับผม แล้วตั้งแต่เลี้ยงมาคิดว่าได้กำไรหรือขาดทุนครับ
ไม่รู้ รู้แต่ว่าเลี้ยงเวลาเราไม่มีก็ได้เขาช่วย
อ๋อ
ช่วย
ครับผม
เรื่องว่าได้ก็ไม่ขาดทุนเราไม่รู้เพราะว่า
ไม่รู้ว่ามีกำไรหรือขาดทุนแต่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ขาดเหลือ
อืม
จะมีตัวนี้ช่วยอ๋อผมเข้าใจแล้วก็คือ ไม่ต้องถามว่าขาดทุนหรือกำไรถ้าเลี้ยงปุ๊บถ้าช็อตเมื่อไหร่อันนี้คือตัวช่วยเราอ๋อที่คุณยายบอกว่าวัวพวกนี้เลี้ยงไม่ยาก
เลี้ยงไม่ยาก
ทำไมครับคุณยาย
หญ้าเขาก็ไม่กินเยอะเท่าไหร่เพราะว่าท้องเขาไม่โต
ครับผม
เขาก็ไม่กินเยอะ
อ๋อก็คือตัวมันเล็ก
อืม
มันกินอิ่มง่าย <laughs> หญ้าก็กินไม่เยอะ
เออ
ฟางก็กินไม่เยอะอ๋อ
ถ้าก็ได้หญ้าแล้ว ทั้งหมดเนี่ยได้หญ้าสี่สอบอย่างนี้ เราจะให้ฟางก้อนหนึ่งแล้วเขาก็อิ่ม
ครับผม อ๋อก็คือมันอิ่มง่ายอยู่ง่ายเนาะ ฉะนั้นก็เลยเหมาะสำหรับคนที่บ้านๆเราที่เลี้ยงเนาะคุณยายเนาะ
ถ้าคนไหนเขามีที่มีทางหน่อยก็เขาเลี้ยงตัวโตอ่ะมันก็ใช่เขามีที่ปลูกหญ้าที่ไรแต่ยายไม่มี
ครับผม
ก็เลยเลี้ยงแบบนี้แหละธรรมชาติ
แบบสายพันธุ์นี้ครับผมแล้วคุณยายคิดว่าอยากจะเลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆไหม
ยายคงเอาไม่ไหวหรอกไม่กล้าเอา
อ๋อ เราเหมาะกับวัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าวัวรุ่นใหม่ๆก็ให้วัยรุ่นรุ่นใหม่เขาเลี้ยงกันแล้วก็รุ่นเราก็ประมาณนี้ก็ดีใจแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเอาตัวใหญ่ไม่ใช่หรอกยายกลัวมัน
อ๋อครับ
<laughs>
อันนี้คือหญ้าเนเปียนะผู้ชมครับ สำคัญเลยคือเลี้ยงวัวต้องมีหญ้าตอนนี้คุณยายเจอปัญหาเรื่องหญ้าถูกต้องไหม
ใช่
แล้วคุณยายแก้ไขไงบ้างครับทีนี้
ไม่ได้แก้ไขอะไรแล้วเอาไปเลี้ยง
เลี้ยงธรรมชาติ หญ้าแค่นี้คงไม่พอ
<laughs> ไม่พอหรอก
แต่อย่างน้อยเราก็มีนะคุณยายเนาะมันขัดสนก็ ช่วยได้เนาะ
ก็ให้เขากินได้
ครับผม
เวลาเรามีธุระเราก็จะได้เกี่ยวให้เขา
อ๋อก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็คือเอาไว้เรามีธุระจริงๆเราคอยเกี่ยวแต่ถ้าเราไม่มีธุระเราก็ไปเกี่ยวตามทุ่งนา
แล้วก็เอาไปปล่อย
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับฉะนั้นเลี้ยงวัวก็บริหารจัดการให้ดีเนาะอย่างน้อยต้องมีอาหารให้มันกินเนาะ
ตั้งจัดแจงให้เขาถูก
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณยายฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ใครอยากเลี้ยงวัวก็ เราต้องสนใจใจรักเขาด้วยให้น้ำให้หญ้าให้ฟางเขาให้เต็มที่แล้วเขาก็จะแข็งแรงสมบูรณ์
ครับผม ประมาณนี้เนาะ
ถ้าเขา ดูถ้าจมูกเขาแห้งๆหน่อยๆ
ครับผม
นั้นเขาจะไม่สบายแล้ว
อ๋อ
ถ้าจมูกเขาแห้ง
ครับผม
เขาก็จะซึมๆน้ำตาไหลอย่างเงี้ย
อันนี้คืออาการวัวไม่สบายเราต้องใส่ใจ
ค่ะ ค่ะต้องดูแลเขาตื่นขึ้นมาก็มาดูว่าอยู่สบายดีไหม ดูทุกตัวอย่างนี้
ครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ